วัสดีนะครับวันนี้วันพฤหัสที่ 16 เดือนธันวาคมนะครับขอพระคุณความรักของพระเจ้านั้นดำรงอยู่กับพวกเราทุกคน และพระคุณของพระองค์นั้นเองที่จะสอนและนำชีวิตของพวกเรา ในการดำเนินชีวิตในตลอดทั้งวันนี้ วันนี้พระคำของพระองค์ที่มาถึงพวกเรา ที่เราจะเรียนรู้นั้นอยู่ในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 1 ถึงข้อ 6 หนุนใจให้พวกเราอ่านเองก่อนและดูว่าเราได้รับอะไรแล้วก่อนที่จะ มาดูจากข้อความบทเขียนของผมนะครับ พระธรรมของพระเจ้าที่ผมตั้งหัวข้อว่าคือให้ดำเนินชีวิตให้สมกับเป็น คริสเตียน ก็อยู่ในข้อที่ 4ในบอกเปาโลบอกเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าผู้ถูกจำจองเพื่อเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอวิงวอนท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับพันธกิจที่พระเจ้าทรงเรียกท่าน ตั้งแต่บทที่ 1 มาเราเห็นถึงว่าพระเจ้าเลือกเราพระเจ้าได้กำหนดเราและพระเจ้าได้ประทานความรอดชีวิตให้เรา โดยที่นะครับ ไม่ใช่เป็นคุณงามความดีของเราในบทที่2นะข้อที่ 8 และพระเจ้านั้นได้ ทรงใช้โดยกระทำผ่านทางพระเยซูคริสต์และข่าวประเสริฐที่เปาโลไปประกาศซึ่งเปาโลบอกว่าเป็นคนยิว แล้วท่านเองได้ทนทุกข์ยากลำบากถูกจำจองซึ่งใช้ถึง2ครั้งด้วยกันในบทที่3ข้อที่1เพราะเห็นแก่พระเจ้า แล้วก็ เพราะการนำข่าวประเสริฐนั้นไปถึงคนต่างชาติสำหรับยิวเขามีความภาคภูมิใจในความเป็นเชื้อชาติของตัวเอง เพราะฉะนั้นเปาโลจึงพูดในบทที่4ซึ่งในเชิงวิงวอน นะให้พี่น้องคริสเตียนที่เป็นคนต่างชาติซึ่งคนนำข่าวประเสริฐมา ด้วยความยากลำบาก แล้วเขาควรจะดำเนินชีวิตให้ใช้คำว่าให้สม นะครับ กับที่ตัวเอง เป็นคริสเตียน และ มีคนเสียสละ มากมาย เพื่อพวกเขา ที่จะได้มาพบกับพระเจ้า รับความรอด มีทั้งหมด ที่เปาโลวิงวอน ให้พี่น้องดำเนินชีวิตทั้งหมดมี4ประการด้วยกัน4จอ จานใจที่1คือใจถ่อม ใจที่2คือใจอ่อนสุภาพ ใจที่3คือใจอดทนนานและอดกลั้น และใจที่4คือใจเดียว นะครับน้ำหนึ่งใจเดียวผม คงไม่มีเวลาที่จะพูดในดีเทลรายละเอียด อยากให้พวกเรามีโอกาสได้สำรวจตัวของพวกเราเอง ว่า ใจด้านใดบ้างใน4ข้อนี้ที่เราเองต้องการ ที่จะแก้ไขปรับปรุง ตัวเพื่อทำให้ดีขึ้น นะ ผมอยากให้พวกเรามาคิดด้วยกันใน ใจเดียวหรือน้ำหนึ่งใจเดียว ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่3ทรงเพียรพยายามให้คงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันซึ่งพระวิญญาณประทาน เน้นด้วยสันติภาพเป็นพันธนะ เปาโลใช้คำว่าจงเพียรพยายาม ให้คง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่พระวิญญาณทรงประทานแสดงว่า พวกเขาได้รับแล้วและมีแล้ว สิ่งนี้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นมาจาก พระวิญญาณซึ่งพวกสถิตอยู่ในชีวิตของพวกเขา ซึ่งเป็นเหมือนอย่างบอน หรือเป็นเหมือนอย่างสิ่งที่เป็นพันธะผูกพันพวก เราคริสเตียน ให้เป็นหนึ่งเดียวในพระกายของพระคริสต์ซึ่งเปาโลได้พูดก่อนหน้านี้ใน บทที่2ข้อที่11เป็นต้นไปแม้ว่าจะเป็นคนยิวคนต่างชาติเราเองเป็นหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพระกาย เราทั้งสองฝ่ายเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันนี่เปาโลกำลังพูดถึงนั้น และเปาโลใช้คำว่า ให้เพียรพยายามหมายถึงจะต้องรักษาไว้ การเพียรพยายามหมายถึงใช้ความ ไม่ใช่ ท่าทีที่เป็นการแสดงออกถึงท่าทีที่ตั้งใจมุ่งมั่น รักษา เพื่อให้คงอยู่ ในสิ่งที่พระเจ้าให้กับพวกเราแล้ว มีคนเปรียบเทียบว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวนั้นเป็นเหมือนแก้วคริสตัลที่สวยงามมาก แต่ในอีกด้านหนึ่งความสวยงาม มันมีความเปราะบางด้วย แตกง่ายเพราะฉะนั้นเราเองจะต้อง ระมัดระวังในการที่จะรักษาไว้ เพราะเมื่อมันแตกแล้ว มันไม่มี กาวใด ในโลกนะครับที่จะมาสมาน หรือมาต่อเติมให้มันเป็นคงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ความเป็นหนึ่งเดียว ที่พระเจ้าให้กับพวกเราที่เรามี ในคริสตจักรของพวกเรา เราต้องใช้ความเพียรพยายามรักษาไว้ให้ถึงที่สุดคำถามเราจะทำใช้อะไร ในการที่จะรักษาความเป็นหนึ่งเดียว ผมเองเห็นคำตอบนั้นก็คือก่อนที่เปาโลพูดถึงคือใจสามใจ ข้างหน้าที่เปาโลกล่าวไว้แล้วนั่นก็คือใจถ่อม ใจอ่อนสุภาพและใจอดทนและอดกลั้นต่อกัน ใจทั้งสามนี้นั่นเองเป็นใจที่ เป็นเคล็ดลับนะครับ เป็นกุญแจที่จะช่วยเรา ให้เราเองรักษา ความ รักความสมานสามัคคีและความเป็นหนึ่งเดียว ที่พระเจ้าให้กับพวกเราแล้ว นะครับ มีทั้งหมดที่เปาโลพูดถึงความเป็นหนึ่งเดียว ที่พระวิญญาณให้ ปรากฏอยู่ในข้อที่10ข้อที่4กับข้อที่5นะครับและ ตลอดจน ข้อที่6 1มีกายเดียว 4.2 มีพระวิญญาณองค์เดียว 4.3 ความหวังเดียว 4.4 องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว 4.5 ความเชื่อเดียว 4.6 บัพติศมาเดียวและสุดท้ายคือ พระเจ้าองค์เดียว อันนั้นแหละ คือความเป็น หนึ่งเดียวที่เปาโลพูดถึงที่พวกเราคริสเตียนทุกคนควรที่จะมีร่วมกัน ผมอธิษฐานขอพระเจ้าช่วย ที่จะอวยพรพวกเรา เพื่อพวกเราทุกคน จะคงรักษา เพียรพยายามโดยใช้ความถ่อมใจความสุภาพ และความอดทนและอดกลั้น ต่อกันและกัน ที่จะใช้รักษา ความเป็นหนึ่งเดียว ที่พระเจ้าให้กับพวกเราแล้ว ไว้จนกระทั่งถึงที่สุด ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า